เห็นบอกว่ามีนางงามมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับมีนางงามด้วย
มารักษาด้วย
ใช่
อ่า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 
นะเขาก็มารักษากับผมด้วยการโดนของมาจากของกิน
เขาเป็นมีอาการอะไร
มีวิญญาณอยู่ในตัวเขาอะแล้วก็ผอมเลยผอมโหลหน้าตาคือไม่มีสภาพการเป็นนางงามเลย
อ๋อผอมคือไม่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 กินข้าวกินปลา
กินไม่ได้อะไรไม่ได้กินก็อ้วกอะไรต่างๆเก็บตัวคือแบบจะอยู่แต่คอนโดเขาไม่ออกไปไหนอะหลัง
แล้วแล้วเข้าไปหาหมอแผนแผนปัจจุบัน
ไปหาแล้วไปหาโรงพยาบาลดังๆเลยดังๆเขาไปหาทั่วมาแล้ว เขาไปหาหมดแล้วจนไม่มีที่พึ่งก็มานอนตากฝนอยู่หน้าสำนักผม
เออ อุ้ย
ก็ผมคิวเยอะอ่ะผมรับแค่ร้อยหกสิบแปดคิวตอนนั้นอ่ะมานอนตากฝนรอตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งตีสองใช่
แล้วเรารักษาด้วยยังไงเออเออเออ
เอามาหน่อยก็ได้เอาไม้เอามาเอาที่เอาที่
เอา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 เชิญครับ
เอาไม้กับเอาไม้เนี่ยก็คือไม้อันนี้ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะก็คือเนี่ยผมก็จี้บริเวณตรงท้อง
ครับ ครับ อืม
เขาก็ร้องออกมาร้องออกมาเสร็จปั๊บผีมันก็หลุดออกไปหลังจากนั้นเขาก็ดีขึ้นเลยหายกินได้น้ำหนักขึ้น
เอาเลยครับ
หลังจากนั้นน้ำหนักจะขึ้นเป็นสิบโลเหมือนกันนะ
อ่า
จากที่ลงไปสิบโลขึ้นมาสิบโลตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติชีวิต happy ดี
อ่า
ทุกอย่างดีพร้อม
ด้วยด้วยด้วย
ด้วยเนี่ยก็คือแค่นี้
แค่นี้เอง
แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งอันหนึ่งที่ผมใช้ไล่ผี
เออ
นี่
นี่คืออะไรฮะ
ยาดม
เดี๋ยว
จริงๆใช่ผมจี้ที่หัวเนี่ยเนี่ยก็ออกมาแล้วผี
<laughs> ยาดมไล่ผี
จริงๆผม
ทำเออทำไมเดี๋ยวเออใช่ด้วยเออ
ผมใช้อันนี้ไล่ผีประจำเลยยิ่งตอนผมบวชเป็นพระเนี่ยผมใช้แต่ยาดมไล่ผี
ทำไมถึงใช้ยาดม
ก็มันดูรุนแรงนะหลายๆคนบอกเฮ้ยเป็นเพราะมีดผมเลยโมโหหมั่นไส้ผมเลยใช้ยาดมไล่ผีเลยเขาก็บอกว่ามีด
หมายหมายหมายความว่านี่
ก็คือเนี่ยผมผมดึงผมจี้ตรงหัวปั๊บก็ร้องคล้ายๆกับพระอาคมร้องออกมาเหมือนกันใช้ยาดมจี้
ตกตกลงตกลงมันคืออาโทษโทษโทษ
อุ้ย มันมันคือมันคือ
มันคืออาคมหรือยาดม
มัน <laughs> ใช่
<laughs> เนาะเนาะ
จริงๆผมใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเอาอุปกรณ์ไล่ผีของผม
อ่าอ่าวางวาง
เซตนี้
ก็คือหมายความว่าแล้วแล้วแกะกลับไปก็ก็ก็กินได้
ใช่หายเลย
แล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นอือฮึ
ก็มาเช็คอาการอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งก็หายขาด
เราเชื่อว่า คืออะไรในในเรื่องของนโบเนี่ย
ก็คือของน้องโบเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เขาสนิทก็คือด้วยความอยากได้หรืออะไรหลายอย่างเนี่ยก็เลยต้องการให้เขาอยู่แล้วเขาก็ไปกิน อะไรบางอย่างที่คนที่คิดไม่ดี นะให้กิน
แปลว่าเขาโดนของ
เขาโดนของ
อ๋อมีคนทำของใส่
ใช่
ที่เขาว่ากันที่เขาใช้พูดกันแบบเนี้ยว่าเอ่อทำของใส่โดนคุณใส่
ใช่ ถูกโดนคุณใส่
เหรอ
ใช่
เขาเล่าเปล่าว่าอาจจะเป็นใครอ่ะไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
เล่าเล่าเล่าแต่ก็เปิดเปิดเผยไม่ได้ก็คือเขาเล่าเขาเล่าเขาเล่า
อ่ะเราเอาเราไม่ต้อง อ่าเขาเขา เอาแค่เรื่องราวว่า
ก็คือเล่าว่าน่าจะดื่มน้ำเข้าไปที่คนคนหนึ่งให้หลังจากนั้นก็มีอาการ
อ่า แล้วคนแล้วคนที่เอ่อให้เขาดื่มนั่นน่ะต้องการอะไรจาก ตัวเขาหรือ
ก็คือก็ต้องการให้เขาอยู่ด้วย
อ๋อ เป็นเขาเรียกอะไรใส่ของมนต์เสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือประมาณนั้นแหละอารมณ์ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดมันมี
เสน่ห์ยาแฝดพยายามอยากคิดว่าเอาเป็นเสน่ห์ยาแฝดใช่ไหม
ใช่ ก็คือก็คืออารมณ์ประมาณนั้นเลย
อื
เสน่ห์
ม เอาเอาละครับอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเอิ่มโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้วิววิธีอะไรอะอย่างที่ว่าเนี่ยก็มีวิธีอย่างที่ว่าเอาโน่นนี่และขนาดว่าใช้ยาดม
ใช่
จี้ก็ก็ได้ทำไมเราจะต้องใช้
ใช่
ความจะเรียกเรียกว่าความรุนแรงก็ก็ก็ดูก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากอะนะฮะแต่ทำไมจะต้องใช้ อุปกรณ์ใช้กำลังเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ก็เรายกตัวอย่างแล้วกันนะสมมติเรามีหมาตัวหนึ่งเข้าบ้านอยู่ถ้ามันดื้อมากๆเนี่ยไปนะหมาหมาจ๋าไปนะจะออกไหม
เออ เออ
ผีก็เช่นกัน ใช่จริงไหมก็เหมือนกับโจรเนี่ยใช่ป่ะเราจะเข้าบ้านเนี่ยโจรจ๋าอย่าอย่าทำไปนะโจรนะมันคงไม่ไปเฮ้ยจะไปไม่ไปใช่ไหมก็อารมณ์เดียวกัน
อืม อืม อ่า